ทุกคนโรงแรมที่เจ๊งแต่เรากำลังหาโจ๊กอมรินทร์ที่ยังไม่เจ๊งและดังมากทุกคนนี่คือโรงแรมอมรินทร์ที่ใจกลางพิษณุโลกที่รถไฟสถานีนะเดินมาไม่ไกลนะก็จะเจอโรงแรมนี้เลยฮะแต่เราเดินวนเพราะว่าเรายังไม่คุ้นชินนะฮะเนี่ยกำลังหาร้านอยู่เขาบอกว่าโจ๊กเนี่ยต้องมาฮะทุกคน ว่าเราเห็นป้ายแล้วทุกคน นี่ฮะซ้ายมือเห็นยัง ฮะป้ายสีเหลืองๆโจ๊กอมรินทร์เจ้าเก่านะฮะอ๋อมิน่าก็ถึงจะว่าโจ๊กอมรินทร์เพราะว่าเนี่ยเมื่อก่อนโรงแรมนี่คงรุ่งเรืองเนาะก็ตามเศรษฐกิจฮะก็เลยต้องปิดตัวไปคงปิดตัวก่อนโควิดแน่ๆเลยว่านี่ไงทุกคนเจอแล้ว เมื่อกี้เราเดินไปเส้นนู้นนะฮะ <laughs> นี่ฮะทุกคน นี่ฮะทุกคน มีคน ทุกคนจำง่ายๆนี่ตลาดพิษณุโลกตลาดรถไฟ ทั้งตลาดเช้าตลาดเย็นยิ่งตอนเย็นนะแน่นๆๆๆเดินเส้นนี้มาแล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้เลยค่ะทุกคน แต่ถ้าตรงไปก็จะเป็นนั่นฮะปักเล้งปักเล้งเนี่ยปักหลัง50 ปีเห็นป้ายไหม ข้าวต้มปักหลังนั่นนะฮะ ที่เขียนนี่ฮะตรงกลางเห็นไหมฮะ ข้าวต้มปักหลังตำนานการอร่อยกินอร่อยอร่อยมากเราเคยไปกินแล้วฮะปักหลังดังมากโซเชียลลงกระหน่ำหวั่นไหวฮะทุกคนอ๋ออยู่ไม่ไกลจากปักหลังก็คือ อมรินทร์โจ๊กนะฮะนี่ฮะโรงแรมอมรินทร์ที่บอกปิดตัวไปทุกคน ใครจะซื้อกิจการทำโรงแรมนะฮะเอ๊ะหรือว่ายังไม่ปิดอ่ะมีหญ้าเยอะ นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดีไหม มีโจ๊กข้าวต้มเครื่องเกาเหลาข้าวเปล่าของดีอ่ะอันนี้ดังฮะ เป็นของดีเมืองพิษณุโลกทุกคน นะฮะ นี่จ้าบรรยากาศร้านนะฮะทุกคน นี่จ้าทุกคนของดีอีกอันหนึ่งของพิษณุโลกนะฮะทุกคน ไว้เราประทับใจมากเลยทุกคน ประทับใจมากๆนะฮะตรงที่มีในหลวงตรงนี้แสดงว่าร้านนี้เป็นมงคล มากๆทั้งคนขายคนกินทุกคนดูสิ กรี๊ดมากค่ะทุกคน ขนลุกไหมฮะคือเวลาเราไปกินอย่างเช่นไปก๋วยเตี๋ยวป้าแตนอร่อยบาทเดียวที่ลำปางอยู่หลายๆที่นะที่ยังนึกไม่ออกมันเร็วไปที่จะนึกพอเราเห็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของสถาบันหาของในหลวงร.5 ร.9 กรมหลวงชุมพรอย่างเราไปชุมพรมาเนี่ยเกือบทุกร้านทั้งนั้นเลยแต่ไม่บ้านธรรมดาที่ไม่ใช่ร้านค้าก็ติดพระบรมนี่แสดงให้เห็นถึงความเป็นมงคลของบ้านหลังนั้นของธุรกิจหลังนั้นของร้านค้าแห่งนั้นคนที่ไปกินก็มีแต่ความเป็นมงคลแล้วก็เจ้าของร้านทำธุรกิจก็มีแต่ความรุ่งเรืองอันนี้เรื่องจริงนะทุกคนเพราะเป็นแสดงให้เห็นถึงการเทิดทูนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะฮะมีความเป็นเขาเรียกว่ากตัญญูนึกถึงบุญคุณแผ่นดินบุญคุณสถาบันนะฮะทุกคน นี่ฮะ เลิศมากเลยทุกคนเราต้องบอกต่อประทับใจมากจำง่ายๆก็คือโรงแรมอมรินทร์ค่ะเมื่อก่อนโรงแรมอมรินทร์จะแบบว่าคงจะดังมากเนาะย่านนี้แต่บังเอิญแหละว่าอาจจะเศรษฐกิจโควิดหรือก่อนโควิดนะฮะก็ต้องปิดตัวกันไปบ้างเพื่อจะขยับขยายประมาณนี้แต่ร้านเล็กๆอาจจะอยู่ได้เพราะว่าถ้าเป็นโรงแรมเนี่ยหลายที่นะปิดไปที่เชียงใหม่ก็ปิดไปหลายที่นะ กรุงเทพก็ยังปิดเลยทุกคนเราต้องให้กำลังใจกันนะฮะโจ๊กอมรินทร์ก็ยังอยู่ต่อฮะทุกคนข้างๆกับร้านโจ๊กก็จะเป็นขายพวกขนมนมเนยแต่เนี่ยสถานีรถไฟทุกคน เนี่ยเราเลี้ยวขวาตรงแว่นท็อปเจริญตรงนี้ฮะเลี้ยวขวาไปก็จะเห็นหัวรถไฟแล้วฮะหัวรถไฟที่เป็นอนุสาวรีย์เดินก็ไปซื้อตั๋วเลี้ยวรถไฟไปทางซ้ายก็ลงกรุงเทพไปทางเหนือทางขวาก็ไปเชียงใหม่ประมาณนี้เลยทุกคน เห็นไหมฮะสถานี รถไฟอยู่ตรงนี้เลยฮะ เดินทะลุไปนะฮะแต่ตรงนี้จะเป็นตลาดก่อนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตลาดเทศบาลพิษณุโลก1อาคารที่1อาคารที่2ทุกคนโอ้ยตรงนี้มีเย็นตาโฟด้วยเหรอเย็นตาโฟเดี๋ยววันหลังต้องมา รับประทานชิมซะหน่อยแล้วต้องออกถ้าอร่อยจริงถึงจะได้ออกนะฮะดังจริง ดีจริงถึงจะได้ออกนะฮะช่องของเราทุกคนนั้นเดี๋ยวเราไปกินโจ๊กอมรินทร์กันนะทุกคนว่ามีอะไรบ้างหน้าตาเป็นยังไงนะทุกคนนะ นี่โจ๊ก น้ำบัวบกเข้มข้นมากเลยทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราต้องเก็บคลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะความร้อนมันจะสูงนะฮะขอเป็น EP แรกนะจ๊ะทุกคน